น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ กับคุณครูลี่นะคะ ซึ่งในชั่วโมงวันนี้นะคะ คุณครูเองก็ได้นำความรู้นะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะได้มาเจอกันแบบตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ คงจะหายคิดถึงกันแน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเองก็ได้นำความรู้นะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนเช่นเคยค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการแต่งคำประพันธ์กันได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเรื่องคำไวยพจน์นั่นเองค่ะสำหรับคำไวยพจน์นะคะ เป็นศัพท์ทางวรรณคดีนะคะ เป็นกลวิธีที่เพิ่มคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ ซึ่งในภาษาไทยนะคะ เราจะเรียกคำนี้ว่าคำพ้องความนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำพ้องความ ว่ามีความหมายและก็มีลักษณะอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ สามารถนำความรู้จากเรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในการค้นหาความหมายคำจากหนังสือวรรณคดี รวมถึงนักเรียนสามารถนำความรู้จากเรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในการแต่งคำประพันธ์ได้นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เราไปดูความหมายของคำไวยพจน์ก่อนนะคะคำไวยพจน์เนี่ยมันจะมีความหมายที่เหมือนกันค่ะ หรือว่ามีความหมายที่คล้ายกันมากๆเลยนะคะ แต่ข้อแตกต่างของมันก็คือ มันจะเขียนไม่เหมือนกันค่ะสำหรับตัวอย่างคำแรกที่วันนี้ครูยกมานะคะ ก็คือคำว่า พระอาทิตย์นั่นเองค่ะคำว่าพระอาทิตย์นะคะ มีการใช้คำไวยพจน์หลากหลายคำมากเลยค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะก็คือเวลาที่เราแต่งกลอนเนี่ยเราก็จะอยากได้คำที่สละสลวยใช่ไหมคะ เราก็จะเลือกใช้คำพวกนี้ไปใช้ในการแต่งกลอนค่ะ มาดูกันค่ะว่าพระอาทิตย์มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ สุริยะ สุริยา สุริยัน ระวี อังสุมาลิน ทินกร แล้วก็ตะวันค่ะ มีพระอาทิตย์แล้วก็ต้องมีพระจันทร์ใช่ไหมคะ ค่ะคำไวยพจน์ของคำว่าพระจันทร์นะคะ ก็จะมีคำว่า เดือน แข โสม สัสิธร บุหลัน แล้วก็รัชนีกรค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าท้องฟ้านั่นเองค่ะคำว่าท้องฟ้านะคะ เรามักจะใช้คำว่าอัมพรนภา เวหา ทิคัมพร หาว นพดลค่ะ คำว่าแผ่นดินคำไวยพจน์ของคำว่าแผ่นดินก็คือ พระสุธา ธรณี ปัทภี ปัทวี ล่า และก็ธาราดลค่ะ คำไวยพจน์ของคำว่าน้ำ เราก็จะมีคำว่า คงคา วารี นาที ธารา สมุทร สาคร เป็นคำที่นักเรียนคุ้นๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นคำว่าป่าค่ะ คำว่าป่านะคะ เรามักจะเจอคำว่า พงไพร พนาวัน พนาลี อารัญยิก ไพรสัน คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า ภูเขานั่นเองค่ะ คำว่าภูเขานะคะ เรามักจะใช้คำว่า ภูผา สิงขร คีรี บรรพต แล้วก็พนมค่ะ เรายังอยู่ที่หมวดธรรมชาติกันอยู่นะคะ ต่อไปคือคำว่า ดอกไม้ค่ะ คำว่าดอกไม้เนี่ยเราคุ้นมากเลยนะคะ เช่นคำว่า บุปผา มาลี สุมาลี ภากา บุษบา บุพชาติค่ะ คำไวยพจน์ของคำว่านกนะคะ นักเรียน คำว่านก เรามักจะเจอคำว่า วิหก สกุณา สกุณี บุหรง ปักษา ปักสี แล้วก็ปักศิลค่ะ สำหรับสัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือช้างนั่นเองค่ะคำว่าช้างนะคะ เราก็จะเจอคำว่าคชา กรี อัยรา หัตถี แล้วก็กุญชรค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเมือง เด็กๆจะเจอคำไวยพจน์คำว่าเมืองเยอะมากนะคะ ในวรรณคดีที่เราอ่านกันนั่นเองค่ะคำแรกนะคะ ก็จะมีคำว่าธานี บุรี นคร พารา กรุง บุรินทร์ ธานินค่ะ คำต่อไปคำว่ายักษ์ค่ะนักเรียนคำว่ายักษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอในบทอ่านเรื่องรามเกียรติ์กันด้วยนะคะอ่าเรามารู้จักคำไวยพจน์ของคำว่ายักษ์กันก่อนเลยค่ะคำว่ายักษ์มีคำว่า ยักษา ยักษ์สี อสูร อสุรา และก็กุมภัณฑ์ค่ะ คำสุดท้ายที่เราจะยกตัวอย่างกันแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า ทองคำนั่นเองค่ะคำว่าทองคำนะคะ จะมีคำว่า สุพรรณ กนก ชมพูนุช กาญจนา การ และก็สุวรรณค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราลองมาทดสอบความรู้ความจำกันหน่อยค่ะ คำถามแรกนะคะนักเรียนคำว่าสุริยะนะคะ แปลว่าอะไรคะ A แปลว่า ดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ท้องฟ้า หรือว่าแผ่นดินคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ นักเรียนต้องตอบคำว่าพระอาทิตย์นะคะ เพราะว่าสุริยะ แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ ต่อไปคำถามที่สองค่ะ ถามว่าข้อใดมีความหมายว่าดวงจันทร์คะ สุวรรณ บุหลัน ปักษา หรือว่านภาคะนักเรียน อ่าคำที่มีความหมายว่าดวงจันทร์นะคะ นักเรียนจะต้องตอบว่าบุหลันค่ะ มาดูทดสอบข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่าข้อใดมีความหมายต่างจากพวก มีคำว่านภา ธรณี ปฐพี แล้วก็พสุธา นักเรียนตอบอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องตอบว่านภานะคะ เพราะนภาเนี่ยมีความหมายว่าท้องฟ้า ส่วนคำที่เหลือเนี่ยมีความหมายว่าแผ่นดินทุกคำเลยค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนความรู้กันไปนะคะ จากบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกความหมายของคำไวยพจน์นะคะ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะจำนวน สิบ ข้อให้ถูกต้องลงในสมุดให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างและทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เราได้ทำแบบฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนคงทำกันได้ถูกต้องแน่นอนเลยใช่ไหมคะ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่สำคัญเลยนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ เราก็จะได้มาพบหน้ากันและก็เจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย